ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์เพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อให้ประสบนิกรมีความผาสุกร่มเย็น และประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้า ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ เจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเจิดจำรูนแผ่ไพศาล สถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลุ 12 สิงหามหาสมัย แสงเทียนชัยส่องแสงทุกแห่งหน ขอทวยเทพทั่วฟ้าจงมาดล ถวายมิ่งมงคลพระพันปี พระองค์ทรงสร้างหัตถศิลป์ ทั่วแคว้นถิ่นเด่นฟ้าเพิ่มราศี เย็นพร่างพรมใต้ร่มพระบารมี ทวยราชมีความสุขทุกเขตคาม กอบเกื้อพระเมตตาประชาราษฎร์ น้ำพระทัยใสสะอาดดุจหยาดสวง ชโลมสุขทุกทิศสถิตสวง ผองไทยล้วนเทิดทะสดุดี อัญเชิญเทพบนชั้นฟ้าอาศิรวาท สิงหามาศแจ่มจรัสนิรติใส พระเกียรติเกิดกล้องไกล น้อมฤทัยดลพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสรายุทธอุดมพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลจังหวัดมหาสารคาม
ทสถิตณดวงใจไทยทั่วล่า เหล่าทวยราชต่างปีเปรมเกษมศรี วันเฉลิมพระชนมายุสดุดี เทิดไท้องค์ราชินีแห่งแผ่นดิน ทรงส่งเสริมป่าต้นน้ำนำชีวิต รักษาสิทธิ์ของชุมชนล้นเลอค่า ศิลปาชีพทรงสร้างไว้ให้ประชา เพื่อรักษาวัฒนธรรมจำขึ้นใจ วัน 12 สิงหามาบรรจบ เวียนมาครบ 89 ชนพรรษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกา ป้องรักษาแม่หลวงของปวงไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในนามข้าราชการพลเรือน อัยการ ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่า
ลุ12 สิงหามหาสมัย แสงเทียนชัยส่องแสงทุกแห่งหน ขอเทพไทยทั่วฟ้าจงมาดล ถวายมิ่งมงคลแด่ราชินี พระองค์มีพระคุณหนุนแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นเด่นฟ้าเพิ่มราศี เสด็จเยี่ยมเกื้อหนุนอุ่นทวี ทวยราชมีความสุขทุกเขตคาม ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินถิ่นไตรรงค์ ทรงเคียงองค์จักรีศรีสยาม ทรงราชชิดใกล้พระไทยงาม สมพระนามพระแม่หลวงของปวงชน พระสง่าเพลิดแพร้วแก้วนาลี พระทรงมีเมตตาธรรมนำกุศล พระเกียรติก้องเกรียงไกรในสกล ทรงครองใจประชาชนเคียงราชัน ขอถวายอาศิรวาทราชสดุดี ทรงผ่องสีเทียมฟ้าสง่ามั่น ขอพระองค์เกษมสารสำราญครัน ทุกคืนวันไร้ทุกข์สุขสมปอง พระ12 สิงหามาบรรจบ อภินพคุณแม่แผ่ปกป้อง ขอพระองค์คู่สยามงามเรืองรอง ไทยแซ่ซ้องขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม
ลุ12 สิงหามหาสมัย แสงเทียนชัยสว่างไปทุกแห่งหน ขอเทพไทยทั่วฟ้าจงมาดล ถวายมิ่งมงคลแด่องค์พระพันปี ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์บทนิพนธ์เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ถวายพระพรในนามข้าราชการตุลาการ ทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ไทยทั้งชาติน้อมบังคมก้มเกสี 12 สิงหามหาราชินี สดุดีพระแม่หลวงของปวงไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เป็นขวัญมิ่งนิกรมั่นนิรันดร์สมัย พระบารมีปกเกล้าทุกเผ่าไทย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทรงพลใจกริ่ม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ศุภฤกษ์เกริกดิถีสิงหมาศ วโรกาสเฉลิมชนดลสุขศรี วันคล้ายวันพระราชสมภพพระพันปี ปิ่นจักรีพระชนนีนฤบาล เทิดพระนามสิริกิติ์วิเศษคุณ พระการุณก่อเกื้อเอื้อสืบสาน พระปรีชาสฤษดิ์สร้าง หลากโครงการ พระปณิธานประจักษ์แจ้งแห่งสกล ป่ารักน้ำฉ่ำชื้นคืนร่มใบ น้ำพระทัยศิลปาชีพประสิทธิ์ผล ทรงสรรสร้างฟาร์มตัวอย่าง นำทางชน ทุกแห่งหนร่มเย็นเป็นหลักชัย สวมพรเทพเทวัน ทุกชั้นฟ้า พระมาตาเกษมสุขนิรัติใส ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญนราไทย เกียรติเกริกไกล ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมชาย ขานสะน้อย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายกสิดิษฐ์สุพรรณเภสัช ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเขียว นายอภิชัยวิเศษพานิชกิจ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิ และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมจังหวัดชัยภูมิ
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราษฎร์ ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงล่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นาวาอากาศเอก สุรศักดิ์เสสเวช ผู้บังคับการกองบิน 23 พร้อมข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ และทหารกองประจำการกองบิน 23
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์สิริกิติ์ศูนย์รวมใจไทยทั้งปวง พระเป็นดวงประทีปทองก้องเขตคาม 948 โครงการในพระองค์ สรรสร้างสุขสมประสงค์ทั่วสยาม พระแม่หลวงปวงประชาสง่างาม ท่วนทุกยามทรงเมตตาเอื้ออารี วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาสง่าศรี 89 พรรษาพระชนนี พระชนยืนชื่นชีวีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายกอบชัยบุญอรณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา
บังคมเบื้องบาทบงองค์สิริกิติ์ ขวัญชีวิตประชาราษฎร์ปราชญ์สยาม พระแม่หลวงดวงชีวินปิ่นเขตคาม พระไทยงามเกื้อการุณบุญชาติไทย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงเทิดบารมีศรีสมัย ทรงอนุรักษ์ผืนป่าอาอำไพ ศิลปาชีพก้องเกรียงไกรในนาคร วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาประภัสสร ขอไตรรัตน์อวยสวัสดิ์สถาวร เกริกขจรสถิตธำรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสายชนบุญอรณะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา พร้อมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจภูธรภาค 3 และชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 3 ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน และสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เฉลิมพระชนพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นศูนย์รวมกมลชนทั้งปวง ทะดุจดวงประทีปทองส่องชีวา ทิพเนตรส่องไกลหลายร้อยโยชน์ ทิพโสตสดับท่วนทุกทิสา พระดับร้อนรุมเร้าเหล่าประชา พระปกฟ้าคุ้มครบจบแผ่นดิน 89 พระชนสามหาฤกษ์ พระเกียรติเกริกเกรียงไกรไทยทุกถิ่น ประนดน้อมใต้เบื้องบาทจอมนาริน ทั่วธานินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาดา ไรมธุรพงศ์ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
12 สิงหาคมมงคลสมัย มงคลชัยเฉลิมพระชนมพรรษา อัญเชิญพรจากปวงเทพพยดา ประพรหมพรจากนภามาประทาน ให้ทรงพระเจริญด้วยพระพลานามัย เป็นร่มเงาไม้ใหญ่แผ่ไพศาล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ เป็นทิพทานหยาดฟ้าฉ่ำทราตรี รอยพระบาทญาตรายังจารึก พระเมตตายังบันทึกทุกถิ่นที่ ยังค้างรอยแห่งมหาบารมี เต็มหัวใจภักดีของแผ่นดิน ให้ทรงจำด้วยมหาภารกิจ ในทศพิธราชธรรมให้ล่ำทวิน ในงานศิลปาชีพให้คุ้นชิน รายอยู่ในธรณินนิรันมา ศาลปกครองน้อมเกล้าถวายอาศิรวาท แทบพระบาทด้วยโสมมนัสสา ถวายหนึ่งบทกวีวรวรรณา ต่างดอกไม้บูชาพระชนมวัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือหนึ่งดวงดาริกาชั่วกาลสมัย คือมิ่งเมืองซึ่งประทับอยู่แทบใจ แทบหทัยธรณีพันปีเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพินิจมั่นสำริดอธิบดีศาลปกครองอุดรธานี พร้อมด้วยคณะตุลาการศาลปกครองอุดรธานี
ขอเดชะอภิวาท ถวายราชสดุดี เทิดไท้ชนนี พระพันปีศรีพไทย กอบเกื้อพระเมตตา ปวงประชาสุขอาศัย ป่าเขาลำเนาไพร ได้ชื่นชุ่มชอุ่มนาน สร้างสรรค์หัตถศิลป์ พออยู่กินรักถิ่นฐาน เหนื่อยองค์เพราะทรงงาน พระราชทานประชาชน อัญเชิญคุณไตรรัตน์ สุขพิพัฒน์พิสิทธิผล ประชุมพรมงคล ดลพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธเนศ อินทปัตย์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ในศาลจังหวัดขอนแก่น